สองสัปดาห์หล่นสองขั้น อันดับโลกล่าสุด วิว กุลวุฒิ นักตบลูกขนไก่ไทยของ BWF สถานการณ์ในอันดับคะแนนสะสมโลกของ วิว กุลวุฒิวิทิสารนักแบดมินตันขวัญใจชาวไทยยังคงดิ่งต่อเนื่องจากการประกาศอันดับโลกใหม่ของสหพันธ์แบดมินตันโลก BWF เมื่อวันอังคารที่ ห้า สิงหาคมที่ผ่านมา โดยก่อนหน้านี้นักตบลูกขนไก่ชาวไทยวัย ยี่สิบสี่ ปีครองตำแหน่งมือหนึ่งโลกมานาน แปด สัปดาห์ แต่ล่าสุดอันดับหล่นมาอยู่ที่ สาม ของโลกหลังโดนแอนเดอร์แอนทอนเส้นนักตบลูกขนไก่ชาวเดนมาร์กทำคะแนนแซงเป็นที่เรียบร้อย ทำให้ในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมากุลวุฒิวิทิสารอันดับหล่นลงมาถึงสองขั้นขณะที่อันดับหนึ่งโลกยังคงเป็นฉียู่ฉีนักตบลูกขนไก่ชาวจีนนอกจากนี้วิกเตอร์อเซลเซนนักตบลูกขนไก่เดนมาร์กอดีตมือหนึ่งโลกก็หลุดท็อป สิบ ไปอยู่อันดับ สิบแปด โลก อันดับโลกของสหพันธ์แบดมินตันโลก BWF ประเภทชายเดี่ยว หนึ่ง ฉียู่ฉี จีน หนึ่งแสนสองพันสามร้อยสิบเจ็ด คะแนน สอง แอนเดอร์แอนทอนเซน เดนมาร์ก เก้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม คะแนน สาม กุลวุฒิวิทิสาร ไทย แปดหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า คะแนน สี่ หลี่ชื่อเฟิง จีน แปดหมื่นหนึ่งพันเจ็ดสิบแปด คะแนน ห้า โจนาธานคริสตี้ อินโดนีเซีย เจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อยสิบสี่ คะแนน หก โจเทียนเฉิน ไต้หวัน เจ็ดหมื่นห้าพันสี่ร้อยหกสิบเก้า คะแนน เจ็ด อเล็กลาเนีย ฝรั่งเศส หกหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด คะแนน แปด โคไดนาราโอกะ ญี่ปุ่น หกหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ คะแนน เก้า โลเคียนยิว สิงคโปร์ หกหมื่นสามพันสามร้อยสิบเก้า คะแนน สิบ คริสโตโปปอฟ ฝรั่งเศส หกหมื่นสองพันสองร้อยสิบเจ็ด คะแนน